มาค่ะพี่น้องมากินอันส้มบักค้อ ว่าจะออกไปกินข้างนอกให้มันแบบว่าได้บรรยากาศค่ะพี่น้อง แต่ว่าฝนมันตก ได้ยินเสียงเปาะแปะบ่ค่ะพี่น้อง มากินหม่องครัวนะคะพี่น้องมาเฮ็ดหม่องเฮ็ดกับข้าวเลย เป็นมืดๆเนาะ น้ำจิ้มของเฮาน้ำจิ้ม ปลาแดกตอน ยั่วๆ เอาแบบนี้เลย อื่นลืด อื่นลืดโลดค่ะพี่น้อง มันจะบ่อิ่ม แซ่บ ปลาแดก มาเด้อมาเด้อพี่น้อง มามาพี่น้องมากินนำกัน ส้มบักค้อ เหงื่อแตก แซ่บคัก ฝนตกหัก ฝนตกหักฮ้อน ตักซด ตักซดเลย หรือว่าจะกินทั้งเปลือกก็ได้ ปลาแดกตอน แสงบ่ค่อยได้ มาค่ะพี่น้อง มากินนำกัน แซ่บๆ นะคะ แสงมันบ่ค่อยได้ค่ะพี่น้องนะคะ เพราะว่าข้างนอกฝนมันตก เปียกเบิด ว่าจะไปกินข้างนอก อื่นลึด อื่นลึด อื่นลึดอย่างเดียว กลืนอย่างเดียว โอ้ แซ่บ ปลาแดกเพิ่นก็นัวนัว ฮ้อน มา มา มากินนำกัน เบิดหลายแล้วค่ะพี่น้องนะคะ อย่างแซ่บเลย